สวัสดีจ้า วันนี้มาพบพ้อกับสาวบ้านดุงอีกแล้วจ้า วันนี้ มื้อนี้สาวบ้านดุงพามา อ่อมไก่ใส่ วุ้นเส้นเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาเฮ็ดแนวกินกับสาวบ้านดุงจ้า สาวบ้านดุงอ่าเอาไก่ที่หมักใส่พริกแกงแช่ตู้เย็นไว้จ้า แบ่งโตหนึ่งแบ่งได้หลายจ้า แล้วก็ เอามาสองน่องจ้า เก็บไว้สองน่อง มาเฮ็ดอ่อม มื้อนั้นก็เฮ็ดอ่อมแกงหน่อไม้ส้มจ้า ใส่ปีก แล้วมื้อนี้ใส่น่องจ้า เอาน่องมาอ่อม มาแกงใส่วุ้นเส้นจ้า มาเด้อจ้า มาซอยสาวบ้านดุงนะจ้า เริ่มแรกสาวบ้านดุงสิคั่ว คั่วก่อน จ้า คั่ว คั่วได้สักพักละจ้า แล้วก็ สาวบ้านดุง สิขอเติมน้ำเด้อจ้า เติมน้ำ เติมน้ำแล้วก็สิปรุงจ้า ปรุงใส่รสไอ้ผงนัวจ้า ผงนัวก่อน แล้วสาวบ้านดุงสิใส่เกลือกับน้ำปลาร้าทีหลังเด้อจ้า สาวบ้านดุงสิใส่เกลือเด้อจ้า จักหน่อย นี่จ้า แล้วก็น้ำปลาร้าแม่อีพินจ้า พอละจ้า แล้วก็ตามด้วย บวบแล้วก็ วุ้นเส้นจ้า แล้วค่อยมาซิม ถ้าบ่แซ่บก็ค่อยปรุงใหม่จ้า ถ้ามาเบิ่งตอนเสร็จเด้อจ้า จ้า เสร็จแล้วจ้า แกงไก่ ใส่วุ้นเส้นสาวบ้านดุง กับสาวบ้านดุงให้เบิ่งจ้า ปิดก่อน จ้า แกงไก่ใส่วุ้นเส้นจ้า มาจ้า มาแซ่บนำกัน ใส่วุ้นเส้นซองเดียวเด้อจ้า เอาแช่น้ำก่อน ได้หลายอยู่จ้า เดี๋ยวมันก็ขึ้นอืดจ้า มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า นี่จ้า กับข้าวตอนเช้าสาวบ้านดุงจ้า มีแกงไก่ใส่วุ้นเส้น อิหยังก็จ้า ไอ้กุนเชียงจ้า กุน กุน กุนเชียงใส่ไมโครเวฟจ้า มาจ้า กินข้าวเช้านำกัน กินแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อจ้า